เอ้ยเสียงจับได้แล้ว
เฮ้ย
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
สองตัวเลยสองที
สองตัวเยี่ยม
เอ้ยสองดาว
ทีนี้แหละเราขยายกรงครับ
นี่ครับสองดาวเรียบร้อยแล้วมีความสุข โอเค เจอกับผม Ghostman Gamer นะครับ ในเกม Valheim นะครับ ก็คราวนี้มาต่อจาก stream ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมจะจับหมา2ดาวนะครับ หลังจากที่ผมปิด stream เพื่อจับหมา1ดาว เพราะว่าใช้เวลานานมากนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเจอ2ดาวนะครับ ระหว่างที่ปิด stream ไปทีมผมเจอ2ดาว และได้จับการ tame มันครับ นี่ครับ2ตัวเลย ซึ่งใช้เวลาเกือบ4ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะว่าเทคนิคและก็วิธีการจับนะครับ โอเคมาดูลักษณะก่อน มันต่างกับ1ดาวยังไงนะ นี่คือ2ดาวนะครับ ลักษณะคือสีแดงดำ แดงดำ ตัวจะใหญ่มาก ดูเทียบกับคนแล้ว เห็นไหม แล้วเทียบกัน1ดาวดูไหม มาดู1ดาว นี่1ดาว เห็นไหมครับ จะเตี้ยกว่าคนมาก จะเป็นลักษณะสีขาวดำ นี่คือ1ดาวนะครับ ให้ดูเทียบไกลๆเลยเห็นไหม ตัวมันจะใหญ่ แล้วก็แดง แล้วก็มาว่าด้วยเรื่องการ tame นะครับ ถ้าต้องการ tame ให้ไวขึ้นนะครับ ควรใช้เนื้อล็อกนะครับ นี่นะครับ ที่ได้จากตัวล็อกให้มันกินนะครับ ถ้าใช้เนื้อธรรมดา การ tame น่าจะยาวนานเกือบ6ชั่วโมง 8 ชั่วโมง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แต่ละคืนนั้นกินขึ้นน้อยมาก และหมาป่าจะกินอาหารเฉพาะกลางคืน เพราะฉะนั้นทั้งวันมันจะไม่กิน และการจับมันนะครับ ควรจะอยู่ใกล้มัน เห็นปะ ผมตั้งแคมป์ไฟกันไว้ตรงนี้เลย ซึ่งอยู่ใกล้ อยู่ในรั้วที่ผมจับ โดยการที่มองเห็นมันนะ ห้ามคลาดสายตาไปไหนเด็ดขาด ก็คือต้องนั่งเฝ้ามันตลอดเวลา เมื่อจับแล้วจะไปไหนไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็หลักการสำคัญนะครับ ห้ามพาตัวพ่อกับตัวแม่มันกลับบ้านเด็ดขาด เพราะว่ามีสิทธิ์หาย ตอนนี้เกมยังบั๊กอยู่นะครับ นี่ครับ ควรเอามันผสมพันธุ์ณจุดที่จับเลยครับ นี่ผมก็จับที่หิมะ แล้วก็เอามันผสมพันธุ์เลย เพื่อให้ได้ลูกออกมานี่ แล้วเราค่อยเอาตัวลูกกลับนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองไม่ให้มันหาย ถามว่ามันทำอะไรได้มั่ง ก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ว่า damage แน่นอนสูงแน่นอน 2 ดาว นี่ดูหน้ามันชัดๆหน่อย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวก็มารีวิวหรือถ่ายวิดีโอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม